ประวัติสหภาพครูแห่งชาติ วันที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2542 ข้าราชการครูประมาณ 350 คนได้มารวมตัวกันที่คุรุสภา ห้องจันทร์เกษม จัดตั้งศูนย์ประสานงานองค์กรวิชาชีพครูแห่งประเทศไทย มีมติเลือก นายสานิตพลศรีเป็นประธานศูนย์ ส่งตัวแทนครูจากทุกภูมิภาคทั่วประเทศ ยื่นหนังสือถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ส่งผลให้นายประจักษ์เกษรทอง รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการประกาศลาออกจากตำแหน่ง วันที่ 19 มิถุนายน พุทธศักราช 2542 ตัวแทนครูภาคอีสาน นัดประชุมที่จังหวัดขอนแก่น มีมติเปลี่ยนชื่อจากศูนย์ประสานงานองค์กรวิชาชีพครูแห่งประเทศไทย เป็นสหภาพครูแห่งชาติ ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2540 มาตรา 45วันที่ 11 สิงหาคม พุทธศักราช 2542 ในการประชุมสหภาพครูแห่งชาติ ณ หอประชุมคุรุสภา มีมติดังนี้ 1. ให้ยกเลิกมติคณะกรรมการข้าราชการครู เรื่องการยกเลิกพิจารณาปรับปรุง การกำหนดผู้บริหารสถานศึกษาในพื้นที่กันดาร เสี่ยงภัย และยุ่งยากให้ดำเนินการพิจารณาต่อเนื่อง ตามเกณฑ์ที่กำหนด 2. ให้สหภาพครูแห่งชาติทำหนังสือขอความเป็นธรรม ถึงเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาประถมศึกษาแห่งชาติ ให้ทบทวนแบบรายงานปรับปรุง และกำหนดตำแหน่งที่ไม่ได้รับการอนุมัติ กลับมาตรวจใหม่ทั้งหมด โดยไม่ต้องมีคำร้องขอและประกาศผลพิจารณา พร้อมกับแจ้งคะแนนเป็นรายบุคคล 3. ให้เปลี่ยนแปลงผู้บริหารสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครู ส่งผลให้นางพรนิภา ลิมปะพยอม ลาออกจากตำแหน่งเลขาธิการคณะกรรมการข้าราชการครู 4. ให้คณะกรรมการข้าราชการครู มอบอำนาจอนุกรรมการข้าราชการครูสามัญประจำกรมแต่งตั้งคณะกรรมการหรืออนุกรรมการชุดใหม่ ตรวจสอบแบบรายงานการขอปรับปรุงกำหนดตำแหน่ง 5. ให้แก้กฎคณะกรรมการข้าราชการครู ฉบับที่ 13 พุทธศักราช 2535 โดยให้ผู้บริหารสถานศึกษามีเพียงตำแหน่งเดียว 6. ให้สหภาพครูแห่งชาตินำปัญหาความก้าวหน้าของข้าราชการครูผู้สอน และปัญหาหนี้สินครูมาพิจารณาเพื่อเสนอแนวทางที่เหมาะสมและเป็นธรรม สหภาพครูแห่งชาติจึงถือกำเนิดตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นองค์กรตัวแทนในการเจรจาต่อรองในเรื่องสิทธิประโยชน์ของครูและผู้บริหารให้ได้รับการคุ้มครองสิทธิในการประกอบวิชาชีพครูตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ส่งเสริมให้ครูมีเสรีภาพทางวิชาการ เผยแพร่ความรู้วิทยาการใหม่ให้แก่สมาชิก สนับสนุนการปฏิบัติงานของครูให้มีประสิทธิภาพ และประสานงานกับรัฐบาล หน่วยงานราชการ องค์กรเอกชน ทั้งในและนอกประเทศ ในเรื่องที่เกี่ยวกับการศึกษาวิชาชีพครู วัฒนธรรม สันติภาพ และสิทธิมนุษยชน และเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม พุทธศักราช 2546 สหภาพครูแห่งชาติได้จดทะเบียนเป็นนิติบุคคล ชื่อว่าสมาคมสหภาพครูแห่งชาติ และเข้าร่วมเป็นสมาชิกองค์กรสภาครูอาเซียน และสมาชิกองค์กรครูทั่วโลกกว่า 150 ประเทศ ผลการดำเนินงานของสหภาพครูแห่งชาติ ปี 2542 ถึง 2565 ผู้บริหารสถานศึกษาได้รับการปรับปรุงและกำหนดตำแหน่งสูงขึ้นตามเกณฑ์กันดาร ยุ่งยาก เสี่ยงภัย และการคมนาคมไม่สะดวก จำนวน 2,153 โรงเรียน ในปี 2543 ได้คัดค้านการถ่ายโอนการกระจายอำนาจให้กับองค์กรท้องถิ่น ติดตามการจัดซื้อครุภัณฑ์ เครื่องแบบของนักเรียนที่ล่าช้าไม่ทันเปิดภาคเรียน ส่งผลให้โรงเรียนสามารถบริหารจัดการงบประมาณโดยตรง เสนอกระทรวงศึกษาธิการให้ติดตามงบประมาณเงินอุดหนุน โครงการอาหารเสริม และโครงการอาหารกลางวัน ที่มีเงินเหลือสะสมจำนวน 2,000 ล้านบาท ส่งผลให้โรงเรียนสามารถใช้เงินที่เหลือนำมาบริหารจัดการได้ตามความเหมาะสม เรียกร้องรัฐบาลให้คืนครูสู่ห้องเรียน ส่งผลให้เกิดตำแหน่งครูธุรการทำหน้าที่ในโรงเรียน เสนอการประเมินปรับปรุงกำหนดตำแหน่งให้สูงขึ้น โดยใช้เกณฑ์การประเมินเชิงประจักษ์ให้คณะกรรมการออกตรวจผลงานที่โรงเรียนโดยตรง เข้าร่วมเป็นคณะกรรมการร่างและเสนอกฎหมายเกี่ยวกับการศึกษาหลายฉบับ เช่น พระราชบัญญัติสภาครูและบุคลากรทางการศึกษา พระราชบัญญัติระเบียบบริหารกระทรวงศึกษาธิการ ปี 2553 ผู้นำสหภาพครูแห่งชาติ เป็นตัวแทนเข้าพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ณ ห้องกรรมาธิการ สภาผู้แทนราษฎร อาคารรัฐสภา พิจารณาค่าตอบแทนข้าราชการครู ให้เท่าเทียมกับข้าราชการคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน และเข้าพบนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นายกรัฐมนตรี ที่อนุมัติพระราชบัญญัติเงินเดือนข้าราชการครู ปี 2555 เข้าพบเลขาธิการคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ยื่นข้อเรียกร้องให้มีการจัดสอบผู้บริหารการศึกษาและผู้บริหารสถานศึกษาเป็น2กลุ่ม คือกลุ่มทั่วไป 50% และกลุ่มประสบการณ์ 50% และได้มีการเปลี่ยนแปลงตามข้อที่เสนอ ปี 2562 สำนักงานเลขาธิการคุรุสภา เชิญสหภาพครูแห่งชาติเป็นคณะกรรมการคัดเลือกครูสถานศึกษาเข้าร่วมโครงการแลกเปลี่ยนครูในภูมิภาคอาเซียนวันที่ 20-26 กรกฎาคม พุทธศักราช 2562 สมาชิกสมาคมสหภาพครูแห่งชาติเข้าร่วมประชุมองค์กรนานาชาติ ณ ศูนย์ประชุมไบเทคบางนา กรุงเทพมหานคร มีผู้แทนเข้าร่วมประชุมจำนวน 151 ประเทศ จากสมาชิกทั้งหมด 172 ประเทศ นายไพโรจน์กระจ่างพันธ์ เลขาธิการสมาคมสหภาพครูแห่งชาติ เป็นผู้แทนกล่าวสุนทรพจน์และกล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมประชุมจากสมาชิกทั่วโลก วันที่ 25 กันยายน 2562 ผู้แทนสมาชิกสหภาพครูแห่งชาติเข้าร่วมประชุมทำประชาพิจารณ์พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติจัดโดยสภาการศึกษาแห่งชาติกระทรวงศึกษาธิการวันที่ 20 พฤศจิกายน 2562 นายไพโรจน์กระจ่างพันธ์เลขาธิการสมาคมสหภาพครูแห่งชาติได้รับแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษาประจำคณะอนุกรรมาธิการพิจารณาการศึกษากฎหมายเกี่ยวกับการศึกษาสภาผู้แทนราษฎรในการพิจารณายกร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติและกฎหมายที่เกี่ยวข้องวันที่ 1 มิถุนายน 2563 สหภาพครูแห่งชาติได้รับเชิญเข้าร่วมสมัชชาเครือข่ายครูและบุคลากรทางการศึกษาแห่งประเทศไทยเพื่อยกร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติฉบับประชาชนสมาชิกสหภาพครูแห่งชาติได้รับแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษาประจำคณะอนุกรรมาธิการการศึกษาสภาผู้แทนราษฎรพิจารณาแนวทางการบริหารจัดการแก้ปัญหาหนี้สินครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบและการพิจารณาแผนปฏิรูปประเทศในด้านการศึกษา ปี 2564 สมาคมสหภาพครูแห่งชาติได้เข้าพบนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรณอาคารรัฐสภาเพื่อรายงานการยกร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติฉบับประชาชน วันที่ 20 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 สหภาพครูแห่งชาติส่งจดหมายขอความอนุเคราะห์องค์กรครูนานาชาติให้มีหนังสือถึงรัฐบาลไทยให้ปรับปรุงแก้ไขร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติฉบับผ่านพระราชบัญญัติกฤษฎีกาให้เป็นไปตามข้อเสนอของครูก่อนนำเสนอสภาผู้แทนราษฎรเป็นกฎหมายใช้บังคับต่อไป 15-18 กันยายน 2566 สหภาพครูแห่งชาติเข้าร่วมประชุมสมาชิกองค์กรสภาครูอาเซียนครั้งที่ 37+1 ณ กรุงกัวลาลัมเปอร์ ประเทศมาเลเซีย ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาสหภาพครูแห่งชาติได้ทำหน้าที่ตัวแทนองค์กรครูแสดงพลังในการปกป้องดูแลสิทธิสวัสดิการ สวัสดิภาพ และเป็นตัวแทนของครูในการเจรจากับหน่วยงานภาครัฐในการกำหนดนโยบายเพื่อให้แน่ใจว่าเสียงของครูจะมีพลังถูกรับฟังและถูกนำไปพิจารณาเพื่อปรับปรุงแก้ไขกฎหมายระเบียบต่างๆที่ส่งผลโดยตรงต่อคุณภาพของผู้เรียนส่งผลต่อสวัสดิการสวัสดิภาพและสร้างขวัญกำลังใจที่ดีในการปฏิบัติงานแก่ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างแท้จริงปัจจุบันมีนายเสกสรร ลุนบงดำรงตำแหน่งประธานสหภาพครูแห่งชาติสมัยที่ 11 ปีพุทธศักราช 2566 ถึง 2568 มี10ตำรวจเอกหญิงฉันทนีโดยคำดีเป็นเลขาธิการสหภาพครูแห่งชาตินายมานะสุดสงวนเป็นประธานสภาและดร.เพิ่มหลวงแก้วเป็นประธานที่ปรึกษาได้ดำเนินการสานต่อภารกิจต่างๆดังนี้วันที่ 20 พฤศจิกายน 2566 นายเสกสรร ลุนบง ประธานสหภาพครูแห่งชาติได้รับเชิญเข้าร่วมประชุมพิจารณาการขับเคลื่อนนโยบายและจุดเน้นของสพท.จุดเน้นเร่งด่วนสพท. ควิกวิน ปีงบประมาณ 2567 ได้นำเสนอที่ประชุมให้พิจารณาแนวทางการลดภาระงานครูและให้มีเจ้าหน้าที่ธุรการนักการภารโรงทุกโรงเรียน 25 พฤศจิกายน 2566 สหภาพครูแห่งชาติร่วมกับคณะกรรมาธิการการศึกษาสภาผู้แทนราษฎรจัดอบรมสัมมนาเรื่องการพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาสู่ศตวรรษที่ 21 แก่สมาชิกและพี่น้องครูที่บรรจุใหม่ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นกว่า 300 คนสร้างแรงบันดาลใจในการพัฒนาความก้าวหน้าในวิชาชีพ 12 ธันวาคม 2566 สหภาพครูแห่งชาติได้แถลงการให้เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานว่าที่ร้อยตรีดร.ธนุวงศ์จินดาให้ทบทวนคำสั่งการมอบอำนาจให้สำนักงานเขตพื้นที่ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างแทนโรงเรียนขนาดเล็กที่มีนักเรียนน้อยกว่า 60 คนส่งผลให้มีการแก้ไขคำสั่งให้ดำเนินการตามความสมัครใจของโรงเรียนแทน 15 ธันวาคม 2566 นายเสกสรร ลุนบง ประธานสหภาพครูแห่งชาติได้รับคำสั่งแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษาประจำคณะกรรมาธิการการศึกษาสภาผู้แทนราษฎร 10 มกราคม 2567 สหภาพครูแห่งชาติได้รับเชิญจากคณะกรรมาธิการการศึกษาสภาผู้แทนราษฎรเข้าร่วมประชุมเวทีเสวนา 99 ขุนพลปฏิวัติการศึกษาไทยโดยมีนายวันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานรัฐสภาเป็นประธานในการเสวนา 26 มกราคม 2567 นายเสกสรร ลุนบง ประธานสหภาพครูแห่งชาติ ให้สัมภาษณ์สำนักข่าวไทย PBS News เรื่องการผลักดันให้ยกเลิกครูอยู่เวรยาม สะท้อนถึงปัญหาการอยู่เวรยามของครู และการทำงานนอกเวลาราชการ ไม่เคยได้รับสวัสดิการหรือค่าตอบแทนใดๆเลย จนมีมติครม.ให้ยกเลิกครูอยู่เวรยาม 20 กุมภาพันธ์ 2567 สหภาพครูแห่งชาติได้รับเชิญจากคณะกรรมาธิการการศึกษา สภาผู้แทนราษฎร เข้าร่วมสัมมนาเรื่อง เปลี่ยนการศึกษาไทย พลิกโฉมใหม่ให้ประเทศ ณ อาคารรัฐสภาเกียรติกาย 18 มีนาคม 2567 คณะมนตรีสหภาพครูแห่งชาติ นำโดย ดร.ดิเรก พรศรีมา ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ได้ร่วมประชุมโต๊ะกลมเสวนาทิศทางการศึกษาชาติ ถึงเวลาต้องเปลี่ยน ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร จึงเกิดปฏิญญาพระนครขึ้น 19 เมษายน 2567 นายเสกสรร ลุนบง ประธานสหภาพครูแห่งชาติ เป็นตัวแทนผู้บริหารสถานศึกษาในการทดสอบการใช้สื่อส่งเสริมจรรยาบรรณของวิชาชีพทางการศึกษาให้กับสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา 30 เมษายน 2567 สหภาพครูแห่งชาติ ร่วมเวทีเสวนา เวทีครูคิด วันปิดภาคเรียน ปี 2567 ร่วมกับคณะกรรมาธิการการศึกษาและผ่านองค์กรครูทั่วประเทศกว่า 300 คนที่หอประชุมคุรุสภา 8 สิงหาคม 2568 นายเสกสรร ลุนบง ประธานสหภาพครูแห่งชาติ ได้รับคำสั่งแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษาประธานคณะกรรมาธิการการศึกษาสภาผู้แทนราษฎร นายโสพล สารัม 6-8 กันยายน 2567 สหภาพครูแห่งชาติ ร่วมกับสำนักงานเลขาครุสภา เป็นเจ้าภาพจัดประชุมสมาชิกองค์กรสภาครูอาเซียนบวก1ครั้งที่ 38 ณ โรงแรมเดอะเบอร์เคียประตูน้ำกรุงเทพมหานคร 19 พฤศจิกายน 2567 สหภาพครูแห่งชาติ ร่วมเสวนาทิศทางการศึกษาชาติกับร่างพรบการศึกษาแห่งชาติ พศ. โดยคณะกรรมาธิการการศึกษาสภาผู้แทนราษฎร ณ หอประชุมคุรุสภา 7 มิถุนายน 2568 สหภาพครูแห่งชาติ ร่วมสัมมนาวิกฤตเศรษฐกิจครูไทยต้องได้รับการแก้ไขโดยคณะกรรมาธิการการศึกษาสภาผู้แทนราษฎร ณ หอประชุมคุรุสภา 8 สิงหาคม 2568 สหภาพครูแห่งชาติได้รับเชิญเข้าร่วมสัมมนาเกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พศ. โดยคณะกรรมาธิการการศึกษาการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมวุฒิสภา ณ อาคารรัฐสภา 19-22 กันยายน 2568 สหภาพครูแห่งชาติ เข้าร่วมประชุมสมาชิกองค์กรสภาครูอาเซียน +1 ครั้งที่ 39 ณ เมืองเซบู สาธารณรัฐฟิลิปปินส์ ร่วมกับผู้นำองค์กรครูและครุสภา จากการดำเนินงานตลอดมาเป็นเวลากว่า 20 ปี สมาคมสหภาพครูแห่งชาติ มีความมุ่งมั่นที่จะเป็นตัวแทนพี่น้องครูทั้งประเทศ เพื่อขับเคลื่อนการศึกษาของชาติให้มีคุณภาพ และรักษาประโยชน์แก่มวลสมาชิก และเพื่อนพี่น้องครูทั่วประเทศ เพื่อให้มีขวัญกำลังใจที่ดี มีความพร้อมด้านสวัสดิการและสวัสดิภาพ มีความก้าวหน้า มั่นคงในอาชีพ ได้รับการปกป้อง ดูแล สิทธิสวัสดิการ เสียงของครูต้องได้รับการรับฟัง เพื่อนำไปใช้ในการกำหนดนโยบายขับเคลื่อน คุณภาพการศึกษาของประเทศเพื่อให้ครูได้ทำหน้าที่ของครูเต็มศักยภาพ คืนครูสู่ห้องเรียน เพราะเราเชื่อมั่นว่า ครูคือพลังที่สำคัญในการขับเคลื่อนประเทศ ครูคือแม่พิมพ์ ผู้สร้างเยาวชนของชาติ ให้เป็นคนดี มีคุณธรรม มีวินัย มีความรัก และความภาคภูมิใจในชาติ มีความพร้อมในการดำรงชีวิต เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติ ให้มีความเจริญรุ่งเรือง มั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืน ทัดเทียมอารยประเทศสืบไป สมาคมสหภาพครูแห่งชาติ จึงขอเชิญชวนพี่น้องครู และบุคลากรทางการศึกษาทั้งแผ่นดิน จงรวมใจกันเป็นหนึ่งเดียว สร้างพลังความเข้มแข็งของครู ให้มีเอกภาพ เพื่อผลักดันการศึกษาชาติ ให้มีคุณภาพ ให้ก้าวไปในทิศทางที่ถูกต้อง เหมาะสม สอดคล้องกับสังคมโลกในยุคปัจจุบัน ครูและบุคลากรทางการศึกษามีความก้าวหน้าและมั่นคงในอาชีพ ให้เป็นวิชาชีพชั้นสูงสืบไป